คนที่สอนให้เรารู้ซึ้งถึงคำว่ารัก มักจะเป็นคนคนเดียวกับคนที่สอนให้เรารู้ซึ้งถึงความเจ็บปวด สวัสดีครับ วันนี้ช่อง PTY Story จะพาทุกท่านไปรับชมเรื่องราวต้นกำเนิดของสุดยอดมือสังหารบัตโตไซ ผู้ได้รับขนานนามว่ามือสังหารในตำนาน ชีวิตของเขาจะต้องพบเจอความเจ็บปวดและทุกข์ทรมานมากแค่ไหน ในเส้นทางชีวิตของมือสังหาร ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เชิญรับชมได้เลยครับ ในสปอยอนิเมะเรื่องซามูไรพเนจร ภาคกำเนิดเคนชิน อนิเมะเรื่องนี้สร้างขึ้นโดยอิงจากเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นปลายยุคเอโดะคาบเกี่ยวไปยังช่วงปฏิรูปเมจิ ซึ่งเป็นยุคสมัยที่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในบ้านเมือง และถูกเรียกว่าเป็นยุคบากุมัตสึซึ่งหมายถึงช่วงระยะที่คาบเกี่ยวช่วงเวลาที่ญี่ปุ่นยกเลิกนโยบายปิดประเทศ และปรับจากรัฐบาลโชกุนไปสู่รัฐบาลแบบใหม่ ด้วยเหตุนี้จึงนำไปสู่การแบ่งแยกและการต่อสู้ทางการเมืองอย่างรุนแรง ระหว่างกลุ่มคนที่หวงแหนการปกครองแบบเก่า กับกลุ่มคนที่มุ่งหวังอยู่ภายใต้การปกครองแบบใหม่ ตัดภาพมาที่เด็กชายคนหนึ่งชื่อชินตะ ได้เดินทางมาในขบวนพร้อมกับกลุ่มหญิงสาวที่ถูกขายมาเป็นทาส ระหว่างทางได้มีโจรป่าบุกเข้ามาเข่นฆ่าผู้คนในขบวน ชินตะได้หยิบดาบขึ้นมาเพื่อปกป้องเหล่าหญิงสาวที่เขารักเสมือนพี่สาว แต่หญิงสาวคนหนึ่งก็ได้เข้ามากอดเขาไว้ ไม่ให้ออกไปสู้เพราะไม่อยากให้เขาถูกฆ่า ระหว่างนั้นหญิงสาวคนอื่นก็ขอร้องให้ไว้ชีวิตชินตะ เพราะเขายังเป็นเด็กอยู่ แต่พวกโจรป่าก็ไม่สนใจ พวกมันยังคงไล่ฆ่าทุกคนอย่างโหดเหี้ยมและเลือดเย็น ในตอนที่พวกโจรป่ากำลังจะฆ่าชินตะนั้น ก็ได้ปรากฏชายผู้หนึ่งเดินเข้ามา และใช้ดาบฟาดฟันพวกโจรป่าตายไปอย่างง่ายดาย ชายคนนี้มีชื่อว่าฮิโกะเซจูโร่ซึ่งเป็นผู้ใช้วิชาเพลงดาบล่องนภาอันร้ายกาจ เมื่อรอดชีวิตมาได้ ชินตะจึงได้จัดการฝังศพทุกคน ทั้งเหล่าหญิงสาวที่เปรียบเสมือนพี่สาวของเขา และเหล่าโจรป่าที่โดนเซจูโร่ฆ่าตายไป เซจูโร่รู้สึกสงสัยว่าทำไมต้องฝังศพให้พวกโจรป่าด้วย ชินตะจึงตอบว่าเมื่อพวกโจรป่าตายไปก็เป็นแค่ศพเหมือนกับคนอื่น เขาจึงอยากช่วยฝังศพให้กับทุกคน เมื่อเซจูโร่ได้เห็นถึงความอ่อนโยนของชินตะที่ช่วยฝังศพให้กับทุกคน เขาจึงรับชินตะเป็นศิษย์ผู้สืบทอดวิชาเพลงดาบล่องนภา เพลงดาบที่มีอานุภาพร้ายกาจที่สุดที่มีไว้ใช้ปกป้องผู้คน และได้เปลี่ยนชื่อของชินตะเป็นฮิมุระเคนชิน เซจูโร่ได้สอนวิชาเพลงดาบล่องนภาให้กับเคนชิน จนเมื่อเคนชินเติบโตขึ้น เขาจึงอยากออกจากภูเขาไปสู่โลกภายนอก เพื่อใช้วิชาเพลงดาบล่องนภาปกป้องผู้คนที่กำลังทุกข์ทรมานจากภัยสงคราม แต่เซจูโร่ก็ไม่อยากให้เคนชินออกไปสู่โลกภายนอก เพราะเขารู้ว่าเคนชินจะต้องกลายเป็นมือสังหารให้กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างแน่นอน ด้านเคนชินก็ไม่ยอม เขาเถียงเซจูโร่ว่าที่เซจูโร่สอนวิชาดาบให้กับเขาก็เพื่อให้ใช้ปกป้องผู้คนไม่ใช่หรอ เซจูโร่จึงสอนเคนชินด้วยคำพูดคมๆว่าดาบเป็นอาวุธสำหรับใช้สังหาร เพลงดาบก็คือศิลปะในการฆ่าฟัน ไม่ว่าจะใช้คำพูดที่สวยหรูสักเพียงใดก็ตาม นั่นก็คือความจริง เพื่อปกป้องผู้คน เจ้าจะต้องฆ่าคน เพื่อช่วยให้คนมีชีวิต เจ้าจะต้องฆ่าชีวิต นี่คือความจริงแท้แห่งวิถีเพลงดาบ เหมือนกับตอนที่เซจูโร่ช่วยชีวิตเคนชินไว้ เขาก็ต้องฆ่าโจรป่าเหล่านั้นเช่นกัน แต่เคนชินก็ยังยืนยันที่จะออกไปสู่โลกภายนอกเซจูโร่เห็นว่าไม่สามารถห้ามเคนชินเอาไว้ได้แล้ว เขาจึงพูดขึ้นว่า ข้าไม่สนใจศิษย์โง่อย่างเจ้าแล้ว อยากไปไหนก็ไปซะ และแล้วด้วยความคิดที่ต่างกันของศิษย์อาจารย์ทำให้เคนชินในวัย 16 ปี ที่เชื่อว่าเพลงดาบล่องนภาจะช่วยให้ยุคสมัยเปลี่ยนไปได้ เขาจึงได้เดินทางออกไปสู่โลกภายนอก และได้เข้าร่วมกับกลุ่มปฏิวัติอำนาจโชกุนเข้าสู่โลกของมือสังหาร และรับใช้คาซึระโคโกโร่ผู้นำคณะปฏิวัติกลุ่มโจชู เคนชินได้เข้าสู่โลกมือสังหาร และใช้ชื่อมือสังหารว่าฮิมูระบัตโตไซ เขาได้ลงมือสังหารผู้คนมากมาย จนกระทั่งเขาได้สังหารเหยื่อรายหนึ่งที่เป็นคนของรัฐบาลเกียวโต ชื่อว่าคิโยซาโตะอากิระ ซึ่งได้ต่อสู้กับเขาจนวินาทีสุดท้ายของชีวิต และได้ฝากรอยแผลเป็นบนใบหน้าที่จะไม่มีวันหายไปให้กับเคนชิน และหลังจากนั้นไม่นาน ในคืนหนึ่งเขาต้องรับมือกับนินจามือสังหารที่ฝ่ายรัฐบาลส่งมากำจัดเขา เคนชินได้ต่อสู้กับนินจาคนนั้นอย่างดุเดือด และเขาก็ได้สังหารนินจาคนนั้นลงได้ในที่สุด แต่ระหว่างนั้นเอง เคนชินก็ได้พบกับยูกิชิโร่โทโมเอะหญิงสาวที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหา เธอมองมายังเคนชินและพูดว่าท่านนี่เองที่เป็นผู้โปรยปลายสายฝนแห่งเลือด ในตอนนั้นเคนชินกำลังลังเลว่าจะฆ่าปิดปากเธอดีไหม แต่แล้วโทโมเอะก็เป็นลมล้มลงไป เคนชินจึงได้พาเธอกลับมายังที่พักของกลุ่มปฏิวัติ ในช่วงที่โทโมเอะอาศัยอยู่ในที่พักเดียวกับเคนชินนั้น เธอก็ได้ทำหน้าที่เป็นแม่บ้าน คอยดูแลผู้คนในคณะปฏิวัติ เธอได้เห็นเคนชินในมุมที่ต่างออกไปจากมือสังหารเคนชินในเวลาปกตินั้นมีความอ่อนโยนและเป็นห่วงเธอ ในตอนที่เขาหลับก็เหมือนกับเด็กน้อยที่นอนหลับอย่างไร้เดียงสา ทั้งคู่คอยเป็นห่วงกันและกัน ทำให้ความรู้สึกบางอย่างค่อยๆก่อตัวขึ้นระหว่างคนทั้งสอง ต่อมาด้วยเหตุผลทางการเมืองที่ไม่แน่นอน คาซึระจึงให้เคนชินออกห่างจากโลกมือสังหารสักพัก บวกกับความสับสนในจิตใจของตัวเคนชินเอง ทำให้เคนชินกับโทโมเอะได้ปลีกตัวไปใช้ชีวิตในสถานที่ที่ห่างไกลจากความวุ่นวาย เขาได้รับรู้ถึงความสุขในการใช้ชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่ง และเริ่มเข้าใจความหมายของการใช้ชีวิต ในค่ำคืนหนึ่ง โทโมเอะได้เปิดใจเล่าเรื่องของเธอให้เคนชินฟังว่าเธอเคยมีคู่หมั้นที่กำลังจะแต่งงานกัน แต่แล้วคู่หมั้นเธอก็ถูกฆ่าตาย เคนชินได้ฟังจึงพูดขึ้นว่าข้าจะปกป้องตัวเจ้าเอง โทโมเอะได้ยินดังนั้น หัวใจเธอก็หวั่นไหว ด้วยความรักเธอได้โน้มตัวเข้าหาเคนชิน และแล้วค่ำคืนนั้นทั้งสองก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เช้าวันต่อมาโทโมเอะได้ออกไปข้างนอกก่อนออกไปเธอได้พูดว่าลาก่อนชายผู้ที่ข้ารักเป็นคนที่สองและปล่อยให้เคนชินนอนหลับอยู่เพียงลำพังเมื่อเคนชินตื่นขึ้นมาเขาไม่เห็นโทโมเอะเคนชินจึงจะออกไปตามหาเธอแต่ก็พบกับนิสึกะซึ่งเป็นคนในคณะปฏิวัติมารออยู่หน้าบ้านนิสึกะได้บอกกับเคนชินว่ารู้ตัวคนทรยศแล้วคนนั้นคือโทโมเอะหลักฐานก็คือบันทึกของเธอ เคนชินได้ยินดังนั้นเขาจึงรีบวิ่งเข้าไปในบ้านเมื่อเจอบันทึกเขาจึงรีบเปิดอ่าน และแล้วเคนชินก็ได้รู้ความจริงว่าคนที่สังหารคู่หมั้นของโทโมเอะก็คือเขาเองและชายคนนั้นก็ได้ฝากรอยแผลเป็นไว้ที่แก้มของเขาเคนชินรู้สึกสับสนมากนิสึกะจึงบอกให้เคนชินตามไปสังหารโทโมเอะบนภูเขา ฝั่งโทโมเอะเมื่อขึ้นไปจนพบกับหัวหน้ากลุ่มนักรบดำแล้วเรื่องราวก็ทำให้เรารู้ว่าโทโมเอะเป็น spy ให้พวกกลุ่มนักรบดำซึ่งใช้ให้เธอเข้าไปใกล้ชิดเคนชินเพื่อสืบหาจุดอ่อนของเขาและเธอก็เต็มใจทำเพราะต้องการฆ่าเคนชินล้างแค้นแทนคู่หมั้นของเธอที่ถูกเคนชินฆ่าตายแต่แล้วในที่สุดโทโมเอะก็ได้หลงรักเคนชินทำให้เธอไม่อยากเห็นเขาตายแต่เธอก็ลบความแค้นออกไปไม่ได้เช่นกันความสับสนในจิตใจที่ทั้งรักทั้งแค้นต่อเคนชินทำให้เธอตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตายแต่ก็ถูกหัวหน้ากลุ่มนักรบดำขัดขวางเอาไว้ก่อน ตัดภาพมาทางด้านเคนชินเขาได้เดินเหม่อลอยเสมือนคนไร้วิญญาณขึ้นมาบนภูเขาเพื่อมาตามหาโทโมเอะหญิงสาวผู้ซึ่งเป็นรักแรกของเขาระหว่างทางได้มีกลุ่มนักรบดำเข้ามาโจมตีเคนชินแต่ก็ไม่สามารถสู้กับเขาได้เลยศพแรกผ่านไปศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปเหมือนในเพลงมือปืนของปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์เลยทีเดียว
ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป
และแล้วเมื่อเคนชินเดินขึ้นมาถึงบ้านของหัวหน้านักรบดำทั้งสองก็ได้พุ่งเข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดแต่แล้วเคนชินก็ดูเหมือนจะเสียท่าด้วยจิตใจที่สับสนและบาดแผลที่ได้รับมาระหว่างทางทำให้เขาไม่สามารถต่อสู้กับหัวหน้านักรบดำได้ ระหว่างนั้นด้านโทโมเอะเธอได้เห็นภาพของคิโยซาโตะอากิระคู่หมั้นของเธอยืนอยู่พร้อมกับยื่นดอกไม้ที่เธอชอบให้แต่เธอก็ได้ทำท่าปฏิเสธเขาไปคิโยซาโตะอากิระเห็นดังนั้นจึงยิ้มให้กับโทโมเอะก่อนที่เขาจะหายไปเหลือไว้เพียงดอกไม้ที่ตกอยู่บนพื้น ทางด้านของเคนชินก็กำลังตั้งท่าจะตัดสินกับหัวหน้านักรบดำในกระบวนท่าสุดท้าย ต่างคนต่างตั้งใจจะปิดฉากการต่อสู้ครั้งนี้ลง ทั้งสองต่างวิ่งเข้าหากัน เคนชินเหวี่ยงดาบฟันลงไปสุดแรง เลือดสีแดงฉานสาดกระเด็นเต็มพื้นหิมะ แต่แล้วภาพที่เขาเห็นอยู่เบื้องหน้าก็คือ ภาพดาบของเขาที่ฟันเข้ากลางหลังของโทโมเอะทะลุไปถึงหัวหน้านักรบดำ โทโมเอะได้เข้ามาขวางมีดของหัวหน้านักรบดำเพื่อปกป้องเคนชินไว้นั่นเอง เคนชินนั่งประคองร่างที่เต็มไปด้วยเลือดของโทโมเอะไว้ ระหว่างนั้นโทโมเอะเธอค่อยๆยื่นมือที่ถือมีดไปปาดที่ปลายแก้มของเคนชินทำให้เกิดรอยแผลบนใบหน้าเป็นแผลรูปกากบาท นี่คงเป็นการระบายความเจ็บแค้นต่อชายที่เธอรัก และเธอก็ได้เอ่ยคำพูดสุดท้าย ขอโทษนะคะที่รัก ก่อนที่เธอจะสิ้นใจไป เคนชินได้แต่โอบกอดร่างที่ไร้วิญญาณของโทโมเอะไว้ท่ามกลางหิมะที่หนาวเหน็บ ตอนนี้หัวใจของเขาได้แตกสลายไปเสียแล้ว ย้อนกลับไปในตอนที่โทโมเอะโดนฟัน เอนิชิ น้องชายของเธอได้แอบอยู่หลังต้นไม้ และได้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างทำให้เขาโกรธแค้นเคนชินที่พรากพี่สาวไปจากเขา ซึ่งในอนาคตทั้งสองคนจะต้องได้มาเจอกันอีกครั้ง ตัดภาพมาที่บ้านของเคนชิน เขาได้นำร่างของโทโมเอะมาไว้ในบ้าน ตอนนี้เขาเข้าใจถึงความเจ็บปวดของโทโมเอะที่ต้องมีชีวิตอยู่ภายใต้ความเสียใจจากการสูญเสียคนที่รัก เคนชินจึงได้ตั้งปฏิญาณว่าเขาจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อปกป้องชีวิตผู้อ่อนแอเอง ระหว่างนั้นคาซึระหัวหน้ากลุ่มปฏิวัติโจชูก็ได้เดินทางมาหาเคนชินเพื่อบอกเขาว่ารู้ตัวคนทรยศตัวจริงแล้ว นั่นก็คือนิสึกะ และตอนนี้เขาก็ได้ส่งมือสังหารคนใหม่ไปจัดการแล้ว มือสังหารคนใหม่มีชื่อว่าชิชิโอะมาโคโตะซึ่งจะกลายเป็นตัวร้ายหลักของเรื่องในอนาคตนั่นเอง คาซึระได้ขอร้องให้เคนชินกลับไปทำหน้าที่มือสังหารเหมือนเดิม เคนชินได้ตอบตกลงและได้บอกคาซึระว่าเมื่อสงครามจบลง เมื่อประเทศชาติสงบสุข เขาตั้งใจที่จะไม่ฆ่าใครอีกตลอดไป เคนชินได้เผาบ้านไปพร้อมกับร่างของโทโมเอะและออกเดินทางไปเป็นมือสังหารบัตโตไซอีกครั้ง ระหว่างที่ทำหน้าที่มือสังหาร เขาจะเตือนอีกฝ่ายให้หนีไปก่อน หากไม่หนีเขาจึงจะลงมือสังหาร เคนชินมีโอกาสได้ปะทะกับสุดยอดนักดาบของกลุ่มชินเซ็นอย่างไซโตะฮาจิเมะอยู่หลายครั้ง ก่อนที่สงครามจะสิ้นสุดลง ด้านฮิโกะเซจูโร่เขาได้เดินทางมาที่หลุมฝังศพที่เคนชินเคยทำไว้ตอนเด็ก และเขาก็ได้พบกับไม้ปักหลุมศพอันใหม่ที่มีผ้าของโทโมเอะมัดเอาไว้ และอนิเมะก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ปัจจุบันสำหรับการ์ตูนเรื่องซามูไรพเนจรนั้น ได้ทำเป็นภาพยนตร์เวอร์ชั่นคนแสดงไว้ 3 ภาค ถ้าผู้ชมชอบและอยากให้ผมทำคลิปสปอยก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะ ถ้ามีผู้ชมที่สนใจเป็นจำนวนมาก ผมจะทำมาให้ได้รับชมกันนะครับ สุดท้ายหากมีข้อผิดพลาดด้านเนื้อหาหรือคำพูด ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และหากท่านผู้ฟังชอบคลิปนี้ ช่วยกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ